โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอเบาไม่เสียขอเบาเสียงเกมหน่อยนะมันดังมากแป๊บนึงไม่ต้องเบาละเสียงเกมมันแค่1 ขีดเองเลยโอเคจะปรับตัวนี้โอเคเต็มที่ละมาเล่นเกมกันเลยพวกเราพร้อมเพื่อนพี่น้องนะครับนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเฮ้ยช่วยด้วยเลย โอเคกลับมาแล้วโอ้ my god เดี๋ยวแป๊บนึงนะเสียงผมชัดไหมท่านผู้ชมเสียงผมชัดไหมถ้าไม่ชัดบอกก็ด้วยนะในคอมเมนต์โอเค มาแล้วมาด่านแรกนี่อะไรเนี่ย ผมขอบอกว่าคลิปนี้จะแค่1 นาทีนะไม่เชื่อนะถ้าไม่เชื่อแล้วเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆคลิปนี้จะ1 นาทีพูดจริง โอเคนะผมจะมาทำ challenge คลิป1 นาทีนะ โอเค มา อ้าวเมื่อกี้เห็นคนถือลูกโป่งแล้วเขาหายไปไหนโอ้โหมีแต่คนถือลูกโป่งเต็มเลยไม่ได้แล้วแบบนี้ผมก็ต้องถือลูกโป่งตามใช่ไหมโอเคนี่ไงเฮ้ยมีแอปเปิลฟรีกินด้วยท่านผู้ชมโคตรเจ๋งนะแบบนี้ว้าว OMG สุดๆเลยแบบนี้ครับโคตรเท่เลยแบบนี้โอ้ว้าวรู้สึกว่าภัยพิบัตินี้เป็นภัยพิบัติ ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะภัยพิบัติเหมือนจะเป็นสึนามิมั้งไม่รู้เลยเห็นว่าน้ำขึ้นน้ำลงแบบนี้ อะไรอ่ะ อ่านเองแล้วกันนะผมอ่านไม่เป็นน่ะขี้เกียจอ่านน่ะก็ไม่ขี้เกียจอ่านนะ เฮ้ โอ้ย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 อ้าวอ้าวไม่อ้าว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 ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่